สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ไหมพามาดูวิธีเพาะต้นดาวเรืองนะคะ จากเมล็ดแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของแม่ไหมเลยค่ะ อันนี้เป็นดินเพาะนะคะที่แม่ไหมซื้อมา แม่ไหมก็ยอมซื้อเลยนะคะ นี่ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ถุงละ350ค่ะ ก็แพงเหมือนกันนะ แต่ก็ยอมลงทุนค่ะ เพราะว่าใช้ดินแบบนี้แล้วคือต้นไม้เขาเนี่ย เมล็ดที่เราเพาะเนี่ยก็คือจะงอกดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้นดาวเรืองเนี่ยแม่ไหมก็เคยเพาะนะคะ แต่ก็คือ ไม่ค่อยเกิดนะคะ ไม่ค่อยเกิดถ้าใช้ดินแบบนี้ก็คือเกิดทุกต้นแล้วก็เกิดดีด้วยค่ะ นี่นะคะเป็นดาวเรืองที่แม่ไหมลองสั่งมานะคะ ก็ถุงละ100เมล็ดแม่ไหมสั่งมา3ถุงค่ะ เขาขายถุงละ50นะคะแม่ไหมลองสั่งมาปลูก เขาก็ให้วิธีการปลูกมาด้วยนะคะ สั่งสีขาวไปนะคะ แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะงอกดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ นี่ขนาดว่าเราใช้ดินปลูกอย่างดีแล้วนะคะ ดินปลูกนี้ก็คือเขาใช้เพาะกันในถาดนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแม่ไหมว่าความงอกเขา งอกเกือบ 100% เลยค่ะ ถ้าเทียบกับดินในสวนนะคะที่แม่ไหมเคยใช้ แต่ว่าก็คือดินที่สวนแม่ไหมอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ อาจจะมีธาตุอาหารที่ไม่ครบก็ได้นะคะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราเพาะ ไม่ค่อยงอกนะคะ แม่ไหมก็เอาดินใส่ถาดเพาะนะคะ อันนี้ก็คือทำง่ายมากๆ แล้วดินเนี้ยก็สามารถเก็บได้นานอยู่นะคะ แต่เราต้องมัดไว้เพื่อไม่ให้ลมเข้านะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ได้นาน ดินเขาจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับที่เราจะเพาะในถาดแบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ แม่ไหมก็พยายามใช้แบบไม่ให้หกเลยนะคะ เพราะว่าของแพงค่ะ ตอนนั้นที่ซื้อนะคะ ซื้อ350แล้วสมมติว่าถ้าเราซื้อดินนะคะ ดินรถหนึ่งก็ประมาณ300กว่าๆเท่าๆกันเลยนะคะ คือดินที่เราซื้อมาน่ะ ได้ตั้งรถหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าดินที่เราซื้อมาเพาะอย่างเงี้ยก็คือแค่ถุงเดียวนะคะ350แม่ไหมก็ยอมตัดใจซื้อค่ะ ลองดูนะคะ ปกติไม่เคยใช้นะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้นะคะว่าที่ร้านการเกษตรเขามีดินเพาะขายด้วยค่ะดินนะคะให้เต็มถาดเพาะแล้ว แม่ไหมก็จะเอาเมล็ดดาวเรืองนะคะ มาลองหยอดดูนะคะ ก็นี่ค่ะหยอดทีละเม็ด2เม็ดนะคะ ถ้าเม็ดไหนลีบก็ใส่2เม็ดค่ะ เม็ดไหนไม่ลีบสมบูรณ์ก็ใส่แค่เม็ดเดียวนะคะ โอ้แม่ไหมจะลองดูนะคะ ว่าจะเป็นดาวเรืองสีขาวจริงหรือเปล่านะคะเนี่ย โอ้ถ้าเขาเกิดมานะคะ ตั้ง400-500ต้นจริงๆอ่ะจริงๆเขาส่งมาให้เยอะมากกว่าที่เราสั่งไปอีกนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเนี่ย ถ้างอกดีแล้วเกิดหมดนะคะ โอ้ย จะไปปลูกตรงไหนล่ะคะเนี่ยมันเยอะขนาดนี้นะคะ แม่ไหมกะว่าจะปลูกไว้เป็นไม้ประดับสวยๆนะคะ แต่ถ้ามันเกิดทุกต้นนะคะ งอกทุกต้นแล้วเยอะขนาดนี้ แม่ไหมคิดว่าแม่ไหมคงจะต้องออกไปขายที่ตลาดแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ไหมก็เคยทำนะคะ เคยปลูกดอกดาวเรืองแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดตอนวันโกนนะคะ ก็ขายดีนะคะ เพราะว่าที่แถวบ้านแม่ไหมเนี่ยเขาจะชอบซื้อดอกไม้กัน ไปทำบุญในวันพระกันค่ะ แต่ที่แม่ไหมทำขายนะคะ เราก็ทำเป็นช่อเป็นกำๆนะคะกำละ5บาทค่ะ ก็มีใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ขายกำละ5บาทนะคะ เราขายถูกกว่านั้นค่ะ ขายเหมือนขายส่งเลยนะคะ ก็เลยขาย ได้หมดเร็วด้วยค่ะ ก็เพราะแม่ไหมถือคติว่าแม่ไหมปลูกเองค่ะ ของที่สวนเราเองไม่ได้รับมาต่อจากที่ไหนนะคะ ก็จะขายในราคาที่ไม่แพง เพื่อให้สินค้าของเรานั้นหมดเร็วนะคะ แต่จริงๆต้นดาวเรืองสีขาวแถวบ้านแม่ไหมยังไม่มีเลยนะคะ ถ้าแม่ไหมสามารถปลูกได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยค่ะ แต่ที่สั่งมาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าตอนที่เขาออกดอกนะจะเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็หลังจากที่เราวางเมล็ดนะคะ ทุกหลุมแล้วนะคะ บนถาดเพาะเนี่ย จากนั้นเราก็จะใช้ดินนะคะ มากลบนะคะ มากลบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เมล็ดนะคะเขากระเด็นออกไปไหนได้นะคะ และจะได้เป็นการรักษาความชุ่มชื้นด้วยนะคะของดินด้วย โรยดินบางๆเลยนะคะ ถ้าหนาเกินไปเนี่ยเมล็ดเขาก็จะงอกได้ยาก แม่ไหมก็จะคลุมแค่บางๆ เสร็จนะคะ แม่ไหมก็นำมาวางไว้ในที่ร่มนะคะ เพื่อไม่ให้แดดส่องมากนะคะ ส่องแบบนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร แล้วแม่ไหมก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ โดยใช้สายยางนะคะ ไม่ควรจะใช้แบบเทไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้เมล็ดเขาสามารถกระเด็นออกได้นะคะ ต้องใช้แบบสายยางแบบพ่นฝอยนะคะ หรือไม่ก็ใช้บัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ